หากคุณมีดีอะไร มากมายที่ใครไม่รู้ เรื่องราวที่คุณมีอยู่ช่วยบอกให้รู้เราสู่กันฟัง หลากหลายเรื่องเด็ดเผ็ดมันอยากสั่นช่วยโทรบอกเรา ว่าคุณเด็ดจริงหรือเปล่ารีบมาท้าเราจะพาตะลุยตะลุย เรื่องเด็ด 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 เรื่องเด็ด หากคุณมีดีอะไร มากมายที่ใครไม่รู้ เรื่องราวที่คุณมีอยู่ช่วยบอกให้รู้เราสู่กันฟัง หลากหลายเรื่องเด็ดเผ็ดมันอยากสั่นช่วยโทรบอกเรา ว่าคุณเด็ดจริงหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการตะลุยเรื่องเด็ดค่ะ
ตะลุยเรื่องเด็ดครับ
เป็นยังไงพี่เอมอาทิตย์ที่แล้วไปทำอะไรมาบ้างคะไปเจออะไรเด็ดๆบ้าง
โอ้ยนี่เด็ดเลยไปกินร้านหมูเตะมา
หมูสะเต๊ะแล้วเด็ดยังไง
มันเด็ดตรงไหนที่ไหนเขาก็มี
โอ้ ยคนปิ้งนะปิ้งไปปิ้งไปนะโอ้
ถ้าปิ้งเป็นอย่างนี้เหรอ
เตะไงเตะหล่อ อ๋อ แล้วเขาก็เดินอย่างเงี้ย
อ๋อหมูสะเต๊ะ
อ๋อขาเป๋ดิ
เขาถามพี่ทำไมขาพี่เป๋ล่ะผมเตะมากไปหน่อยพี่โดนเขาเตะมา
อ้าว
สมน้ำหน้า
เป็นอย่างนั้น
แบบนั้นเขาไม่ได้เรียกหมูสะเต๊ะเขาเรียกหมูสะแอ๊กมากกว่า อะไรอย่างนี้
หมูสะแอกแล้วพี่ล่ะไปเจออะไรเด็ดๆมาบ้างคะ
โอ้โหนี่ผมไม่ได้ไปคนเดียวไปทั้งกวนเลย
อืม
วันไหนอะ
แล้วกวนพี่อยู่ไหน
กวนป่วนกวนเมือง
มีอะไรอีกแล้วเหรอ
กวนป่วนกวนเมือง
เชิญค่ะ
โอ้โห ชุด
เฮ้ย
อะไร
นี่เสียชื่อกวนเราหมด
จะไม่เสียชื่ออะไร
มาเปิดอะไรให้น้องเบนเขาดูเนี่ย
ไม่ได้เปิดเราจะให้ดูโลโก้กวนป่วนเรานี่
อ๋อ อ๋อโชว์โลโก้
เนี่ย
สวัสดีค่ะยังไม่ได้สวัสดี
แต่คนนี้นะ
ตกใจอ่ะ
ร้องเลี้ยวร้องกรีดนะแต่ลูกตาอยู่ที่เดียวเลย ตาไม่ปิดตาแล้วไม่ปิดปากทำไม
เขาคงไม่เคยเนี่ยเขาคงไม่เคยเห็น
ฮ่าหนอนจาใบเขียว พอแล้วพอแล้ว
แสดงว่าที่มองแล้วเขาคิดอะไรกับพี่หรือเปล่า
เปล่า
เอาเปล่าตายเปล่าคิดปล่อยให้เราคิดกันสองคน
ตกใจ
เอาไปไหนบ้าง
นี่
นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปป่วนที่ไหนมาบอก
เดี๋ยวถามก่อนเลย
หืม
อะไรครับ
ใส่เสื้อผ้าอะไรกันมาเนี่ย
เออใช่
ไอ้สีแดงพอดูได้
ไอ้สีเหลือง
ไอ้สีเหลืองนี่เหมือนขวดซันไลเลย
ไหนเปิดจุกหน่อยสิไหนน้ำยาล้างจานหน่อย
ไม่ใช่ เนี่ยไอ้ผมมาห่มไม่เท่าไหร่หรอกแต่ถ้าคุณไปห่มนะเข้าวัดจำศีลได้เลยอะ
แล้วมันชุดอะไรคุณตี
ชุดนี่ไงกวนป่วนกวนเมือง
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าชุดทีมของเราสองคน
อ่
อ่า
รู้ถ้ามีอย่างนี้นะ
า
ก็ดี
ฮะ
อ่า
พูดทำไมนี่ถามดีกว่าไปป่วนที่ไหนมาคุณ
ไอเราก็เตรียมโกรธแล้วคิดว่าจะว่าอะไร
ไปป่วนไหนมา
ไปป่วนที่ไหนมา
ที่ที่เราไปป่วนที่นี้เป็นที่ที่เสี่ยงมาก
ยังไง
ผมสองคนเสี่ยงอันตรายไปป่วนเพื่อเสียงหัวเราะของทุกๆคน
เหรอที่ไหน
เพราะเจ้าของร้านเนี่ยเขาเป็นถึงอดีตแชมป์นักมวยเหรียญทองโอลิมปิก
โอ้
อ้าวไปป่วนเขาแล้วไม่โดนเขาชกเหรอ
เอ้ยเขาเขาไม่กล้า
ทำไมอ่ะ
เพราะเราไปป่วนเขาไม่กล้าอยากจะรู้ว่าใครใช่ไหม
ใช
บอกเขาไปเลยว่าเขาเป็นใคร
่
เขาทรายกาแล็กซี่
จะ
ไอ้ไอ้ไอ้
ก็ดีนะ
โอลิมปิก
มากวนอะไรอ่ะฮะมากวนอะไรผมเนี่ยไปกวนคนอื่นดิ
เออ
โอลิมปิก
กวนกวนกันเองแล้วไงเนี่ย
โอลิมปิกนะพูดถูกคนหรือเปล่า
กวนกันเองแล้วไง
ยาผัก
อะไรอะไร
ยาผัก
ทำไม
เดี๋ยวเซ
ไปร้านไหนมาตกลง
ไปร้านของสมรักคำสร้อยไม่ใช่ต้องเป็นคำสิง
คำสิง
มา
ตะมนสิกกับคำสร้อย
สมรักคำสิง หมูกระทะ
ถูก
มากระถู
ไป
หมูกระทะมะกระถู
ย่าง ย่างเกาหลี
ใช่ใช่ใช่
อ่าอ่าไปไป
ย่างเกาหลีสมรักครับผม
สมย่างเกาหลีสมรัก
ไปอยากไปดูแล้ว
แล้วเรื่องราวเป็นไง
โอ้โหนี่ที่เราไปไปกัน
ไปดูเลยก็แล้วกันครับท่านผู้ชมครับเบื่อเหลือเกินครับไอ้พวกนี้ครับพาไปดูกันเลยครับ
ว้าว เจอพวกแล้วครับกวนป่วนกวนเมืองอ่าวันนี้พวกเราจะมากวนจะมาป่วนที่ร้านนี่เลย
สมรัก
ย่างเกาหลี
อ่า
เดี๋ยวดูซิว่าคนที่โดนเราป่วนเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงจะซีดเซียวและจะสมหวังขนาดไหน
อ่าเดี๋ยวตามพวกเราเข้าไปเลยเราจะไปป่วนแล้วตามพวกเรามา
เอาละครับสองก้วนป่วนของเราก็เริ่มปฏิบัติการป่วนกันแล้วโดยอำพรางตัวเป็นพนักงานเสิร์ฟของร้านสมรักย่างเกาหลีพอมาถึงโต๊ะแรกก็เจ้ากี้เจ้าการยกโน่นจัดนี่กันพัลวันเลยล่ะครับแต่บริการถึงมือขนาดนี้ก็ต้องชอบล่ะครับแม่ดีจริงดีจริงมีบริการย่างถึงโต๊ะด้วยเอ้ามีเพื่อนมาด้วยหรือเนี่ยสังเกตสายตาหนุ่มเสื้อแดงสิครับสงสัยครับแกสงสัย หนุ่มเสื้อแดงคนนี้ยังออกอาการงงไม่หายคงสังเกตว่าเอ๊ะทำไมวันนี้มีบริการแปลกๆนะทุกทีมาไม่เคยเจอ กวนป่วนของเรายังมีบริการบีบนวดเพื่อคลายความปวดเมื่อยขณะทานอีกด้วยครับ
มันจะได้คีบง่ายๆขึ้น
เอ้าไงเป็นอย่างนี้เช็ดหน้าตัวเองแล้วมาเช็ดลูกค้าได้ยังไงเล่า
กวนป่วนกวนเมืองเลย
เล่นเอาซะเขินไปเลยล่ะครับคุณผู้ชม เด็กคนนี้สงสัยว่าเอ๊ะน้าสองคนนี้เป็นใครกันนะ พอมาถึงก็จัดแจงเสิร์ฟน้ำกันเลย ตามด้วยบีบนวดแบบนี้มีสับต้นคอด้วยแถมยังพัดอีกตั้งหาก นี่บีบลูกค้าสิเดี๋ยวฉันย่างเองเอาอีกแล้วครับเสิร์ฟน้ำอีกแล้วครับท่านเอาแต่คราวนี้กลับกินซะเองเฮ้อชื่นใจ พอมาถึงโต๊ะนี้คุณผู้ชมจับตาดูให้ดีนะครับว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
นวดพี่เขานวดพี่นวด นวดพี่เขา
คุณผู้ชมครับสังเกตสีหน้าและอาการของหนุ่มสามคนนี้ดูสิครับท่าทางไม่ค่อยพอใจกวนป่วนของเราสักเท่าไหร่
นวดยังไงเนี่ยผมไม่นั่งกินเนี่ยพี่
ครับอ๋อเขาบริการใหม่พี่เขานวดนวดได้ไม่เป็นไร
มาจากรายการตะลุยเรื่องเด็ดขอโทษแล้วกัน
กวนป่วนของเราเห็นท่าไม่ค่อยดีเลยต้องรีบเฉลยว่ามาจากรายการตะลุยเรื่องเด็ด
หน่อย
ครับพี่จากกล้องครับพี่
ขอโทษไม่เป็นไรไม่ไม่ไม่เล่นไม่เป็นไร
นะ
นะ
วัน
ไม่ก็มันแย่เล่นธรรมดาไม่เป็นไรถ้าไม่เล่นไม่เป็นไรงั้นขอโทษด้วย
ไม่ใช่ไงคือแบบว่าผมมาแล้วแบบอะไรอะไร
แต่ขอโทษอ่าเรียก
ผมก็ใช่ไงแต่ว่าผมไม่ได้ไม่ได้ตลกด้วยเลยนะ
ไม่แต่เราก็ยังไม่ได้ล่วงเกินอะไรมาก
อืม
ก็ใช่แต่คุณมาทำอย่างนี้มันก็ไม่ถูกไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่
แล้วมามาถ่ายผมแล้วคุณไม่บอกอะไรอ่ะ
สมรักมา
ไปเรียกเจ้าของมาดีกว่า
เราเรียกสมรักมาเขาไม่พอใจ
อะไรอ่ะ
ทำไมมีมีอะไรคะมีอะไร
ก็มามาเล่นอะไรก็คุณมาถ่ายอะไรของคุณอ่ะ
เขาไม่เขาไม่เล่นด้วยแล้วเราก็ขอโทษไงเราขอโทษแล้ว
ใช่แต่ว่าคุณมาทำอย่างนี้มันก็ไม่ถูกไงใช่ป่ะ
หนุ่มคนนี้ไม่ยอมฟังคำอธิบายใดๆดูท่าทางเอาเรื่องแน่นอนต้องการให้คุณสมรักมาเคลียร์ท่าเดียวครับ
ไปเรียกพี่สมรักมาขอโทษ
ใจเย็นค่ะใจเย็นพอดีมันเป็นรายการตลก
ถ้าเกิดจะถ่ายมันมันถ่ายได้ไงแต่ว่าอะไรคุณก็ต้องบอกก่อนดิใช่ป่ะ
ไม่เราเห็นแล้วว่าพี่ไม่เล่นเราก็ขอโทษแล้วเราแต่ที่
ไม่ใช่
มาแล้วครับสมรักคำสิงเจ้าของร้าน
ที่แล้วเขามาถ่ายอะไรกันเขาไม่บอกผมอ่ะ
พี่รักสวัสดี
พอกวนป่วนเห็นสมรักก็ใจชื้นคิดว่ายังไงยังไงก็ต้องเข้าข้างกันบ้างละนะคนในวงการเหมือนกัน
ไม่มีปัญหาไง
แล้วทำอะไรมั้ง
ผมก็คุยถึง
แต่พอเอาเข้าจริงๆคุณสมรักก็ออกอาการต่อว่ากวนป่วนเราแบบนี้ล่ะครับ
ว่าเอามามาทานแล้วก็
มาก
บางคนเหนื่อยมาแล้วมานั่งทานเงี้ยเขาบอกให้เล่นเบาๆ
ไม่พอดีหนูก็ปวดมาทุกทุกคนแล้วพอดีเจอคนนี้ไม่คิดไม่คิดว่าเขาจะมาเก่ง
นี่เขาไม่ยอมไม่ยอม ไม่คิดว่าเขาจะแบบนี้
แล้วรายการอะไรเนี่ยครับ
ตะลุยเรื่องเด็ดอะ
พี่เล่นแรงเล่นเรื่อยมาก
ไม่ได้แรงเมื่อกี้หนักนี่อีกพี่เล่นกับกันนู้นอ่ะผมหยิบของเขากินจิ้มกินอะไรกินเลยเขายังไม่ว่าไม่เฮ
ก็มาปวดที่นี่ร้านนักมวยฮะ
มันนั่นมาเลยเมื่อกี้เราบอกกับ
เคยเคย เคยเคยเจอคืนไหมพี่
เออมันยังไง
แน่มีการถามด้วยว่าเคยเจอเอาคืนไหม
เคยเคยเจอคืนไหม เอานี่นี่คนของผมเองครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
และแล้วกวนป่วนของเราก็โดนเอาคืนเข้าอย่างจัง แม่เป็นไงล่ะมาป่วนร้านนักมวยก็ต้องโดนซอกกลับแบบนี้แหละกวนป่วน
เล่นทำไมไม่ถูกเลย
ดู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 เขาทำดูเขาทำมีความสุขพอไปแกล้งเขาได้แล้วมีความสุข
นั่งลงนั่งลงนั่งลงคุกเข่า
คุกเข่าทำไมอ่ะ
ขอโทษ
ขอโทษ
เราต้องกราบขอคาราเต้ด้วย
แม่ พ่อคนนั้น
ขอเราคารวะขอโทษ
จริง
ท่านที่ไปนั่งทานที่นั่นแล้วก็คุณ
สมรักคำสิง
จำไม่ได้จำไม่ได้หันมาชี้เนี่ยจำไม่ได้ว่าไปไหนมา
ไม่ผมกะว่าถ้าเกิดผมโยนไปปุ๊บเขาจะบอกเขาสายแล้วผมบอกอะไรเนี่ย ปวดทำไม
ไม่ได้พูดแล้วผลักทำไมเนี่ย
ปวดทำไม
อย่าผลัก
เดี๋ยวล้มเดี๋ยวเซ
พูดอะไร
เองงงกันเอง
ร้านไหนกันเองครับ
ผมไปคนอื่นไปกับคนอื่นได้ไหมฮะ
ป่วนกันเองแล้ว
ต้องคอยระวังกวนให้ดีนะครับว่าเดี๋ยวป่วนคุณผู้ชมเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ
ครับ แล้วก็ต้องระวังให้ดีด้วยสำหรับท่านดาราศิลปินที่มีร้านมีร้านอาหารมีร้านอะไรของตัวเองเนี่ยระวังจะเจอพวกเราไปป่วนท่าน
เพราะคุณสองคนคือ
กวนป่วนกวนเมือง
เอ้
เชิญครับเชิญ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 
ไปไปไปไกลๆเลย
วันนี้เรามีคณะมายากลคณะหนึ่งนะครับโอ้โห
ไม่ใช่มายากลเขาเรียกว่ากายกรรม
กายกรรมนะครับวจีกรรมมโนกรรมมาหมดเลย
มาทำไม
ฮะก็มานี่เลยมาสร้างเรื่องตื่นเต้นหวาดเสียวนะครับใช้มือเออเออเออ
อย่าไปพูดอย่า
เศร้าหลินเลย
รู้หมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวคนรู้หมด
เออคนรู้หมด
เปลี่ยนช่องไปดูอย่างอื่น
โอ้แล้วมันก็มีนะ
เออพอแล้วพอแล้ว
อย่าอย่าอย่า
เอาอย่างนี้ดีกว่าพอพอไปพักกันสักครู่ดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้าจะได้กลับมาดูค่ะว่าเป็นยังไงกันบ้างสักครู่เดียวค่ะ
อย่าพักอย่าพักมา
ตะลุยเรื่องเด็ด ตะลุยเรื่องเด็ด